ครับหลังจากที่เราได้รู้จักกับทรัพย์สินทางปัญญา ประเภทแรกไปแล้วนะครับที่หลายๆท่านอาจจะสามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับในเรื่องของงานลิขสิทธิ์ทีนี้เราจะมาทำความรู้จักกับทรัพย์สินทางปัญญาอีกประเภทหนึ่งครับ ก็คือสิทธิบัตรนะครับสิทธิบัตร เป็นอะไรสิทธิบัตรคือหนังสือรับรอง ทรัพย์สินทางปัญญาในสิ่งที่เป็นสิ่งประดิษฐ์หรือการออกแบบผลิตภัณฑ์ นะครับเงื่อนไขของการคุ้มครองสิทธิบัตร นะครับ จะต้องประกอบด้วย คีย์หลักด้วยกันสามประการก็คือว่าสิ่งที่เราจะขอรับการคุ้มครองสิทธิบัตรได้นั้นเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งประดิษฐ์ หรือการออกแบบผลิตภัณฑ์ นะครับ ซึ่งการออกแบบสิ่งประดิษฐ์ก็ดีหรือการออกแบบผลิตภัณฑ์เนี่ยจะต้องมีหลักด้วยกันสามประการที่สำคัญก็คือว่าสิ่งประดิษฐ์นั้นจะต้องเป็น สิ่งประดิษฐ์ที่ประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ นี่คือประการที่หนึ่ง หลักประการที่สองก็คือว่าการประดิษฐ์นั้นเนี่ยจะต้องเป็นการประดิษฐ์ที่มีขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้น และประการสุดท้ายครับซึ่งเป็นเงื่อนไขสำคัญในการให้ความคุ้มครอง สิทธิบัตร ก็คือ การประดิษฐ์นั้นนะครับจะต้องสามารถประยุกต์ใช้ในทางอุตสาหกรรมได้ เดี๋ยวมาดูกันว่า สิ่งประดิษฐ์ที่จะได้รับความคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสิทธิบัตรที่บอกว่า สิ่งประดิษฐ์นั้นจะต้องมีความใหม่สิ่งประดิษฐ์นั้นจะต้องมีขั้นตอนการประดิษฐ์ที่มันสูงขึ้นสิ่งประดิษฐ์นั้นจะต้องสามารถประยุกต์ใช้ในทางอุตสาหกรรมได้นั้นเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับมาดูเงื่อนไขแรกของงานที่จะได้รับความคุ้มครอง ตามพระราชบัญญัติสิทธิบัตรซึ่งเป็นทรัพย์สินทางปัญญา ประเภทที่สองซึ่งผมจะนำเสนอให้ทุกท่านได้รับทราบในครั้งนี้นะครับก็คือ ความใหม่ประเด็นของความใหม่ที่มันเกิดขึ้น ในการในการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ขึ้นมานะครับความใหม่นี้ถามว่าต้องใหม่แค่ไหนนะครับใหม่ในที่นี้จะต้องปรากฏว่าถ้าเป็นไปได้จะต้องเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน ไม่เคยมีมาก่อนหรืออาจจะเป็นสิ่งที่มีมาก่อนก็ได้ครับแต่ได้มีการพัฒนาเพิ่มเติมขึ้นไปจากเดิม เช่น เดิมทีการกรองน้ำของเราตั้งแต่ตอนที่เราเรียนกันอยู่ในสมัยประถมก็อาจจะเคยได้ทดลองทางวิทยาศาสตร์พวกนี้นะครับก็คือเอากระป๋องขวดน้ำอัดลมมาแล้วก็เรียงกรวดหินดินทราย ถ่านแล้วก็สำลีในการกรองน้ำก็จะเห็นได้ว่าสามารถกรองน้ำ จากขุ่นๆให้มีความใสให้มีความสะอาดได้ในระดับหนึ่ง ถามว่าเครื่องกรองน้ำตอนที่เราใช้ในระดับประถมศึกษาถามว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ไหมคำตอบก็คือใช่ แต่จะเพียงพอสำหรับการที่จะได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายสิทธิบัตรหรือไม่นั้นต้องดูต่อไปว่าสิ่งประดิษฐ์นี้มีความใหม่หรือไม่ ถ้ามีใครสักคนหนึ่งมาสร้างเครื่องกรองน้ำโดยใช้วิธีการหรือมีรูปแบบแพทเทิร์นเดียวกับที่เราเคยใช้ในสมัยที่เรายังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาอย่างนี้ความใหม่ก็จะขาดหายไป แต่ เมื่อลองดูครับ ถ้ามีการพัฒนาการจากการใช้ วัสดุหรืออุปกรณ์ในการกรองน้ำจากที่เราเคยใช้ในสมัยตอนที่เราเรียนในระดับประถมศึกษาจากการเอาขวดน้ำอัดลมแล้วมาใส่กรวดหินดินทรายถ่านสำลีในการกรองน้ำหากมีการพัฒนามาเป็นการใช้ไส้กรอง นะครับซึ่งอาจจะมี ถ่าน หรือมีแร่ธาตุหรือมีสารบางตัวซึ่งสามารถผสมหรือปนอยู่ในไส้กรองของเครื่องกรองน้ำเหล่านั้นได้ ซึ่งนอกจากจะทำให้น้ำใส ยังสามารถทำให้ปริมาณของจุลินทรีย์และแบคทีเรียลดลงจากเดิมซึ่งเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของผู้บริโภคได้อย่างนี้ก็แสดงว่า เครื่องกรองน้ำเครื่องนั้นมีความใหม่จากเดิม เพราะเดิมมันไม่เคยมีหรืออาจจะมีแล้วแต่มีการพัฒนามากขึ้นไปกว่าเดิม อย่างนี้ก็ถือเป็นความใหม่ นะครับ หรือ พูดถึงเครื่องกรองน้ำ มาคุยกันต่อ นะครับจากพัฒนาการที่เราเคยเห็นเครื่องกรองน้ำสมัยประถมเอาละก็จะมีการพัฒนามาเป็นเครื่องกรองน้ำประเภทไส้กรอง นะครับซึ่งอาจจะมีการใช้ถ่านกรวดหินดินทรายอะไรก็ว่ากันไปแต่สิ่งที่เพิ่มเติมไปก็คือประสิทธิภาพในการกรองน้ำและคุณภาพของน้ำที่มีมากขึ้นกว่าเดิม และหากมีการพัฒนามาเป็นเครื่องกรองน้ำเหมือนกันแต่เป็นการ กรองน้ำโดยผ่านรังสี ยู วี ซึ่งจะทำให้คุณภาพน้ำดียิ่งขึ้นกว่าเดิมจุลินทรีย์และแบคทีเรียลดน้อยลงไปกว่าเดิมแต่ในขณะเดียวกันยังคงรักษาแร่ธาตุที่อยู่ในน้ำซึ่งเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ได้ก็จะเห็นได้ว่าพัฒนาการของสิ่งประดิษฐ์นั้นมันมีความใหม่ขึ้นเรื่อยๆและดีขึ้นเรื่อยๆดังนั้นสิ่งเหล่านี้ครับ จะเข้าเงื่อนไขของความเป็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ ซึ่งอาจขอความคุ้มครองตามกฎหมายสิทธิบัตรได้ นะครับ ต่อมาครับเดี๋ยวมาดูเงื่อนไขที่สองกันก็คือว่าการที่จะได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายสิทธิบัตรนอกจากจะใหม่แล้วจะต้อง ครบองค์ประกอบในเงื่อนไขที่สองด้วยก็คือจะต้องมี การประดิษฐ์ที่มีขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นกว่าเดิมไอ้คำว่าการประดิษฐ์ที่มีขั้นการประดิษฐ์ที่มันสูงขึ้นกว่าเดิมนี่คืออะไร คำว่าขั้นประดิษฐ์ที่มันสูงขึ้นกว่าเดิมจะต้องเป็นการประดิษฐ์ ที่มีเทคนิค ที่ไม่เป็นที่ประจักษ์โดยง่ายโดยสายตาของผู้มีความรู้ระดับสามัญ อย่างเช่นเรามองเห็นเสื้อหนึ่งตัว ของผู้ประกอบการรายหนึ่งกับเสื้อหนึ่งตัวของผู้ประกอบการอีกรายหนึ่งหน้าตาเหมือนกันเป๊ะ เส้นใยเหมือนกันเป๊ะการถักทอเหมือนกันเป๊ะแต่สิ่งที่อาจจะไม่เหมือนกันบางครั้งบางทีเนี่ยอาจจะอยู่ที่ในเรื่องของวัสดุ ที่นำมาใช้ในการ ตัดเย็บหรือถักทอเสื้อ แต่ละชุดของผู้ประกอบการต่างรายกัน อย่างเสื้อผลิตภัณฑ์กีฬา สโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เราคงจะเห็นว่าเป็นเสื้อกีฬาธรรมดา ของสโมสรฟุตบอลแห่งหนึ่งในประเทศไทยก็คือสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ ดูจากภายนอกแล้วเนี่ย ก็คือเสื้อกีฬาปกติ แต่เบื้องหลังที่อยู่ภายใต้ เส้นสายหรือการทอผ้าหรือการได้มาซึ่งเนื้อผ้าของ ชุดกีฬาของสโมสรบุรีรัมย์ปรากฏว่า มันมาจากการนำขวดพลาสติกมาผ่านกระบวนการแล้วถักทอออกมาเป็นเสื้อกีฬา ก็จะเห็นได้ว่าเป็นเสื้อผลิตภัณฑ์เสื้อกีฬาเหมือนกัน แต่เสื้อกีฬาของสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นเสื้อที่ทำมาจากขวดพลาสติก กับเสื้อกีฬา ของผู้ประกอบการรายอื่นแต่ยังคงใช้ผ้าคอตตอนหรืออาจจะมีการ ผสมกันระหว่างผ้าคอตตอนกับโพลีเอสเตอร์เป็นต้นซึ่งเป็นการกระบวนการ ผลิตเสื้อแบบสามัญ ดังนั้นไอ้ขั้นที่เราจะบอกว่าการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาในแง่ของสิทธิบัตรนั้นจะต้องเป็นการประดิษฐ์ที่มีขั้นตอนการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นคำว่าสูงขึ้นนี้จะต้องไม่เป็นที่ปรากฏ ไม่เป็นที่ประจักษ์เห็นง่ายด้วยสายตา แต่มันเป็นการ ประดิษฐ์หรือมีเทคนิคการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นในเชิงเทคนิค ซึ่งต้องใช้ความรู้ความสามารถเทคโนโลยีหรือความวิริยะอุตสาหะ พอสมควรในการได้ผลงานชิ้นนี้ขึ้นมานะครับ และประการสุดท้ายครับ ในการคุ้มครองสิทธิบัตรจะต้องปรากฏว่า สิ่งประดิษฐ์นั้นหรือการออกแบบผลิตภัณฑ์นั้นจะต้องสามารถประยุกต์ใช้ในทางอุตสาหกรรมได้นั่นหมายความว่าการประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาหนึ่งชิ้นหรือการออกแบบผลิตภัณฑ์ใดผลิตภัณฑ์หนึ่งมาหนึ่งชิ้นจะต้องสามารถใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ในเชิงอุตสาหกรรม ได้จริง ยิ่งกว่าการเป็นเพียงแค่โปรโตไทป์หรือตัวสินค้า demo เป็นสินค้าต้นแบบหรือผลิตภัณฑ์ต้นแบบเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามครับหากสิ่งประดิษฐ์หรือการออกแบบใดๆก็แล้วแต่ไม่ครบสามเงื่อนไขแต่ยังอยู่สองในสามเงื่อนไข ท่านอาจได้รับการคุ้มครอง อนุสิทธิบัตร นะครับ ซึ่งอนุสิทธิบัตรคืออะไรอนุสิทธิบัตรเหมือนกับสิทธิบัตรเลยครับ เพียงแต่ว่าเงื่อนไขในการให้ความคุ้มครองเนี่ยหรือการขอรับความคุ้มครองเนี่ยจะมีข้อจำกัดที่น้อยกว่า การให้ความคุ้มครองสิทธิบัตรก็คือว่า หากท่าน คิดค้นประดิษฐ์หรือออกแบบผลิตภัณฑ์ใดๆขึ้นมาก็ตาม ถ้างานประดิษฐ์นั้นหรืองานออกแบบนั้น เป็นการประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่หรือออกแบบขึ้นมาใหม่ นี่คือเงื่อนไขที่หนึ่งที่ท่าน อาจจะเข้าลู่ของการได้รับความคุ้มครองตาม กฎหมายอนุสิทธิบัตร ต่อมามาดูอีกเงื่อนไขหนึ่งครับนอกจากความใหม่แล้วอนุสิทธิบัตรต้องการเงื่อนไขอีกประการหนึ่งก็คือว่า สิ่งประดิษฐ์เหล่านั้น หรือการออกแบบผลิตภัณฑ์เหล่านั้นจะต้องสามารถประยุกต์ใช้ในทางอุตสาหกรรมได้ กล่าวคือ ผลงานเหล่านั้นสิ่งประดิษฐ์นั้นหรือการออกแบบเหล่านั้นเนี่ยจะต้องสามารถวางจำหน่ายได้ทำออกขายได้สามารถสร้างรายได้ได้ แปลทรัพย์สิน ให้เป็นมูลค่าได้ หากครบสองเงื่อนไขดังนี้นะครับแม้ว่าท่านจะไม่ได้รับสิทธิ์ ตามเงื่อนไขที่จะไปขอรับความคุ้มครองตามสิทธิบัตรก็ตามท่านยังคงขอรับความคุ้มครองตามกฎหมายในเรื่องของการให้ความคุ้มครองอนุสิทธิบัตรได้อยู่ นั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าเงื่อนไขหรือองค์ประกอบเนี่ยมันอาจจะน้อยลงกว่าการให้ความคุ้มครองสิทธิบัตรนั่นเองนะครับอนุสิทธิบัตรเราจะใช้แค่สองเงื่อนไขก็คืองานนั้นต้องเป็นงานใหม่ และงานนั้นจะต้องสามารถประยุกต์ใช้ในทางอุตสาหกรรมได้เท่านั้นเองนะครับก็จะ ได้รับการคุ้มครองตามอนุสิทธิบัตร